มันเป็นประวัติศาสตร์ของอินโดในฐานะตัวแทนอาเซียน
ครับ
ที่เราก็ต้องกล้าพูดเนาะว่าเขาเหนือกว่าเราในเรื่องของแต้ม
ครับ
ที่ได้มากกว่า
อืม
ทั้งไทยแล้วก็เวียดนามเพราะว่าทีมแรกที่ไปแข่งในรอบนี้คือทีมไทย
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาไปครั้งที่2ต่อรอบ12 ทีมสมัยก่อนเป็นรอบ10 ทีมตอนนั้นไทยก็ไปนะครับยุค
ครับ อืม
พวกโคซิโก้พวกโค้ชโย่งอะไรเงี้ยนะครับ พี่จุนอนุรักษ์ศรีเกิดโอ้อีกหลายคนแหละพี่โอ่งดุสิตเฉลิมแสนอะไรเงี้ยที่มาเป็นโค้ชหมดละพี่วังธวัชชัยอะไรเงี้ย
ครับ
หลังจากนั้นก็เป็นยุคโคซิโก้ไปเป็นโค้ช ก็พาทีมไทยเข้ารอบ12 ทีมปัจจุบันในรอบ12ทีมเนี่ยมันกลายเป็นรอบ18ทีมไปละ
ครับ อืม
ก็คือเพิ่งจะมาใช้กันคือเต็มๆคือรอบนี้
ครับ
ครั้งเนี้ย ก็เป็นอินโดที่เข้าไปหลังจากที่ไทยเข้ารอบ12ทีมเนี่ยเป็นเวียดนามตามไป
ครับ
นะครับเราเข้าคัดบอลโลก
อืม
2018 แล้ว 2022 นะครับเป็นเวียดนามแล้วก็
สองครับ
2026 เป็น indonesia
ก็เป็นอินโดละ
คราวนี้ ถ้าเราดูเนี่ยด้วยศักยภาพเนี่ย3ทีมนี้มีความแตกต่างกันยังไง ไทยกับเวียดนามเนี่ยผมว่าโมเดลคล้ายๆกันคือมีนักเตะยุคทองขึ้นมา
ครับ
เป็น Golden Generation ซึ่งไอ้คำว่า Golden Generation เนี่ย คือบ้านเราเนี่ยคือสื่อใช้คำนี้เปรียบเทียบกับ อาจจะเป็นยุคทองของอาร์เจนตินาตอนเมสซี่คว้าแชมป์เยาวชนโลกอะไรเงี้ยนะ
อ่าครับ
อันนั้นน่ะเป็น Golden Generation เพราะอะไรมันคือประสบความสำเร็จจากเยาวชนแล้วขึ้นมา
ขึ้นมาชุด
ชุดใหญ่แล้วก็ยังประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยนะครับ
แล้วยังเป็นอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนกันอยู่
ยุคมาด้วยกันตลอดแต่ว่า
คล้ายๆกับเบลเยียมยุคลูกากูเดบรอยอาซา
ประมาณนั้น แต่ของเราเนี่ยมันไม่มีแบบนั้น
ครับ
แต่เราขอเปรียบเทียบหน่อย
อืม
ก็เลยใช้คำว่า Golden Generation ซึ่ง Golden Generation ของเราเนี่ยเป็นชุด ล้มเกาหลี
ครับ
แล้วก็รู้สึกจะเสมอญี่ปุ่นมั้งอะไรเงี้ยจำไม่ได้2 เกมตอนเตะที่สนามเทพหัสดิน
อืม
ในยุคน้าช่วยสมชายโยบุญชุมอันนั้นน่ะคือยุค Golden Generation
ครับ
คือแค่ตรงนั้นก็ถือว่าเรียกว่าเป็น Golden Generation แล้วเพราะมันเกาะมาอย่างที่เซียนบอกก็มาเป็นชุดใหญ่ของเทโร สามารถคว้าแชมป์ลีกคัพล้มบุรีรัมย์ได้แล้วก็โคซิโก้ก็ดึงมาเล่นในซีเกมที่พม่า
ครับ
คว้าเหรียญทองซีเกมเสร็จ 2013 2014 ก็มาคว้าแชมป์อาเซียนนะครับมันก็เลยกลายเป็น Golden Generation แต่ของเวียดนามเนี่ยเขาใช้นักเตะชุดนี้ ซึ่งประสบความสำเร็จคือ U23
ครับ
ชิงแชมป์เอเชียตอนนั้นเนี่ยแชมป์เป็นของอุซเบย์เจ้าภาพแล้วก็เวียดนามเป็นรองแชมป์
อืม
แล้วก็เกาะกันมา ในระดับอาเซียนเนี่ยก็คนละ 4-5 ปีระยะเวลาไทยกับเวียดนามเท่ากันเลย
ครับ
นะครับที่อยู่เป็นเจ้าอาเซียนเนี่ยแข่งในอาเซียนก็เราก็ได้เปรียบอะนะครับอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ว่าสุดท้ายเราก็ได้แชมป์เวียดนามก็เหมือนกันในช่วงหนึ่ง โมเดลอินโดไม่เหมือนกัน อินโดคือไม่มี Golden Generation
ครับ
ของเขาแบบจริงจังเพราะว่า มันควรจะดันขึ้นมาแหละตอนได้เหรียญทองซีเกมล่าสุดที่ชนะเรานะที่กัมพูชาแต่สุดท้ายเนี่ยประธานของสมาพันธ์ฟุตบอลของสมาคมเขาอะ
อือฮึ ครับ
ที่อินโดอะนะครับคือตอฮีเนี่ยเขาก็เป็นมหาเศรษฐีเนาะเขาก็มีเงินมากมายทำธุรกิจ ผมจำไม่ได้ว่าธุรกิจอะไรคือมันรวยมากมีหลายธุรกิจเลย คือรวยถึงขนาดที่ ก็ไปซื้อ สโมสรออกฟอร์ดในล่าสุด
ครับ
นะครับมีหุ้น
อืม
ก็เอาเด็กอินโดเนี่ยไปเล่นละอย่างคนที่ทำประตูล่าสุดเนี่ยมาเซริโนฟรินาเนี่ย
อย่าง ใช่ครับก็เล่นอยู่ออกซฟอร์ดตอนนี้
ก็ไปอยู่ที่นั่น ใช่ก็ย้ายไปจาก ไดเซ่สโมสรเดียวกับ นักเตะของ BG ที่มาเนี่ยก็คืออิวฮานฟันดี้
อ่า
นะครับแต่ว่าตรงนั้นเนี่ยเขามีเส้นทางรองรับเพราะว่าอินโดเขามี
ครับ
connection กับสโมสรออกฟอร์ดซึ่งพอเป็นเจ้าของมันก็จบแล้ว
ครับ
ก็อีกหน่อยเนี่ยเดี๋ยวมีหลั่งไหลไปเล่นแน่ แต่ตอนนี้ที่เขาใช้ทางลัดคือ เขาคงอยากลองเขารอไม่ได้ เอาลูกเสี้ยวมาเลย ดูหน้าไหนก็รู้แล้วไม่มีเชื้ออินโดเลย
อืม
ลูกเสี้ยวหมายความว่าอะไรครับลูกเสี้ยวนี่คือไกลกว่าลูกครึ่งอีก
ก็คือเอาง่ายๆก็คือคนอินโดเนี่ยครับไปเป็นปู่ไปเป็นย่าไปเป็นตาเป็นยายของหลานคนนั้น
ใช่ คือ เป็นเขาเรียกว่าไล่บรรพบุรุษ
ครับ
มันไกลมาก
อืมหรือบาง
มันไม่เหมือนกับลูกครึ่ง
ทีเลยจากนั้นไปอีกใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่คือลูกครึ่งเนี่ยก็คือ สมมติว่า พ่อแม่
ครับ
ก็คือโอเคพ่อเป็นประเทศนี้แม่ประเทศนี้นะก็ลูกครึ่งจบใช่ไหมแต่ลูกเสี้ยวเนี่ยคือมันโอ้มันไล่กันได้ไกลมาก
อืม พ่อแม่อาจจะเป็นลูกครึ่งหรือปู่ย่าจะเป็นลูกครึ่ง
เชื้อสายจะเป็นจีนได้เป็นเวียดนามได้มันเป็นไปได้หมดนะครับ
อ่า ครับ
ซึ่งเนี่ยเขาก็ใช้วิธีการพวกนี้ ก็ตระเวนหาซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคืออินโดเขาเป็นประเทศอาณานิคมของเนเธอร์แลนด์
ครับ
มันก็เลยเป็นที่มาว่านักเตะพวกนี้ก็มีเชื้อสายที่มันไล่กันแล้วมันก็เนาะมันก็ตามนั้นอ่ะ
อืม คือดูจากชื่อก็รู้แล้วอะไรเดอร์อะไรเงี้ยโอ้โหชื่อแบบ
มันก็ชัดเจนอยู่แล้ว
ครับ
นะครับก็เอาเป็นว่า ด้วยวัฒนธรรมนะครับของอินโดก็ซึมซับจากที่เนเธอร์แลนด์มาพอสมควรแต่ถามว่ามันทุกอย่างไหมมันคงไม่ ก็เอานักเตะพวกนี้มาซึ่งอายุก็ยังน้อยอยู่ด้วย
ครับ
ที่สำคัญเนี่ยก็เล่นอยู่ในลีกรองของเนเธอร์แลนด์บางคนเล่นอยู่ในเอเรดิวิซีลีกบางคนเล่นอยู่ใน ลีกของยุโรปนะครับก็หลากหลายอยู่
ครับ
คือท้ายที่สุดแล้วเนี่ยโมเดลของอินโดเนี่ย ผมพูดได้แค่ว่า เรายอมรับนะว่าเขาดี และผมเชื่อว่า ถามว่าเขาดีกว่านี้ได้ไหมเนี่ยวันนี้เขาได้6แต้ม เขาก็ได้มากกว่าทีมไทยกับเวียดนามแล้ว
ครับ
เพราะว่าครั้งที่แล้วเวียดนามเนี่ยมีชนะเกมหนึ่งเนาะ
อืม
ใช่ไหมแต่ว่าวันนี้อินโดเนี่ยคือชนะ1เกมแล้วมีโอกาสที่จะชนะได้มากกว่านั้น
ครับ
แล้วก็แต้มเนี่ยเยอะกว่าแล้วใช่ไหมเยอะกว่าไทยแล้วก็เยอะกว่าเวียดนามแล้วเพราะว่า
ก็คือถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของเขาแหละ
เราเคยได้4แต้ม
ครับ
เวียดนามได้4แต้มวันนี้อินโดได้6แต้มแล้วแล้วก็บอกเลยว่าผมไม่ได้ด้อยค่าอะไรทั้งสิ้น เขาดีก็ยินดีกับเขาแต่เขาดีด้วยทางลัดเนี่ยเราไม่ต้องไปกลัว ขอพูดได้มันมีเวลาของมัน
ครับ
มันมีเวลาแน่นอนเพราะมันใช้เม็ดเงินมหาศาลในการดึงนักเตะแต่ละคนมาการดูแลนักเตะพวกนี้คุณคิดว่าต้องใช้เงินเท่าไหร่ตั๋วเครื่องบินเป็นยังไง
อืม condition ที่พวกเขายื่นมาก็
ที่เขายื่นมาว่าถ้าเกิดผมจะมาเล่นให้กับทีมชาติผมต้องการอะไรบ้าง ฟิลิปปินส์เคยทำมาแล้วครับสุดท้ายก็ดูแลนักเตะได้ไม่หมด แล้วก็กลับมาใช้เหมือนที่เราเห็นกันล่าสุด
ครับ
ฟุตบอลที่คุณภาพยั่งยืนเนี่ยคุณดูญี่ปุ่นทำก็ได้ ญี่ปุ่นจะเลือกโอนสัญชาติใครสักคนเนี่ยผมว่าคิดแล้วคิดอีก
ครับ
แต่ในเมื่ออินโดเขามองแค่ว่าก็ผมเข้ารอบแล้วอะ ผมขอได้ไหมอยากรู้ว่าผมไปไกลที่สุด ได้ขนาดไหนถ้าผมใช้โมเดลนี้เพราะเชื่อมั่นอยู่แล้วว่าถ้าใช้อินโดแท้
อืม
มันไปไม่ได้แน่นอน ก็เอามาใช้เท่านั้นเองแต่สิ่งที่ทำให้ ฟุตบอลของเขาเนี่ยกลับมาทบทวนคือการยิงประตูของมาเซโนเฟรินานเมื่อวาน2ลูกนะอินโดแท้ยิงให้อินโดเทียมดูนะ
ครับ
อันนี้เป็นคำพูดที่ แหมไม่อยากใช้คำว่าอินโดแท้อินโดเทียมแต่จริงๆแล้วเนี่ย
อืม
คือ
มันก็เป็นอย่างนั้นจริง
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆความเป็นอินโด 100% ก็ทำให้คนอินโดอินมากกว่าเอาแค่ว่าเราเล่าให้ฟังว่าเขาทำยังไง ส่วนของเราเองเนี่ยเราจะทำไหม มันก็อยู่ที่แนวทางของเราถูกไหม
ๆก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
อีกเรื่องนึงนะครับแต่สุดท้ายโดยรวมอ่ะไม่ว่าจะทำแบบนี้ หรือว่าจะทำ แบบที่เราทำอยู่คือมีลูกครึ่งเยอะๆเนี่ย ถ้าเราไม่มีนักเตะไทยไปเล่นต่างประเทศเลยอ่ะ
ครับ
ฟุตบอลเราไม่พัฒนา
อยู่แล้วครับ
แล้ววันหนึ่งมันก็จะขาดตอนครับคือของพวกนี้มันจะมีทั้งดีและไม่ดีเราก็เห็นว่าลูกครึ่งมาบ้านเราเยอะเนี่ยมันก็มีทั้งดีและไม่ดีเหมือนกัน
ครับ
ถูกไหมถ้าคุณบอกคุณโอนมาหมดเนี่ย คุณการันตีไหมล่ะว่า11ตัวที่คุณได้มามันดี 100% ผมว่า
อืม
มันไม่ดี 100% หรอก
ครับ
มันจะต้องมีช่วงหนึ่งที่มันดีและอาจจะไม่ดีซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มันต้องดูมวลรวมของฟุตบอลในประเทศด้วยเพราะไม่งั้น สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยคุณจะมีทำไมถูกป่ะคุณก็กลายว่าคุณตั้งไว้แล้วคุณก็ไปรอหานักเตะจากต่างประเทศมันไม่ใช่อยู่แล้ว
ใช่ครับ แล้วก็ไปรอ เด็ก เด็กที่พ่อแม่พาไปโตต่างประเทศ <laughs> อย่างเดียวมันก็ไม่ใช่
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมีทั้งเก่งในประเทศก็มีนะครับแล้วก็ที่ต่างประเทศไปเขาก็ไปต่อสู้เขาก็มีเหมือนกัน
ครับ อืม
คือมันต้องหาจุดลงตัวให้ได้แต่วันนี้เรื่องของอินโดเนี่ยเนื้อหาผมว่าถ้าถามว่า work ไหม ถ้าคุณบอกไม่ work อ่ะถ้าคุณบอกไม่ work แล้ว6คะแนนมันมาแล้วทำไงอ่ะ
ถ้าเทียบตรงเนี้ย สมมุติว่าผมว่า เอาง่ายๆทุกอย่างสมมติว่าทุกอย่างเป็นเส้นนะฮะถ้าวัดจากเนี้ยตรงจุดตรงเนี้ยมันก็เรียกว่า work แหละแต่หมายถึงว่าระยะยาวเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เราจะรู้ได้ไงว่า work ไม่ work
เราดูแล้วมองถึงความยั่งยืนดีกว่า
ครับ
นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีสิ่งที่เกิดขึ้นที่ผมบอกอ่ะทั้งสิงคโปร์ทั้ง ฟิลิปปินส์
ครับ
นะครับคือเขาก็คิดว่าเขาขึ้นมา peak แล้วแต่ยังไม่ที่สุดแต่ว่าถ้าพูดถึงเม็ดเงินในการลงทุนอ่ะอินโดทำโมเดลที่โอนเข้ามา
อืม ครับ
ได้ดุดันที่สุดแล้วนะ
อืม
ใช้เม็ดเงินมหาศาลมากๆไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของ Thairath Sport นะครับช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ